โลกจะถูกปกครองด้วยตัวเลขไม่ใช่หัวใจ ใบหน้าจะยิ้มแต่ดวงตาร่ำไห้ ความว่างเปล่าจะเติบโตใต้ผืนดิน หนึ่งในคำทำนายที่บาบาวันก้าทิ้งไว้ ว่ากันว่าความหมายที่แท้จริงของมันคือ AI จะเข้ามาครองโลก หาใช่มนุษย์เช่นเดิมไม่ และปรากฏการณ์ภัยพิบัติจากหลายต่อหลายคำพยากรณ์ของเธอที่กลายเป็นจริง หลายคนเอามือป้องหูเอาไว้ไม่เชื่อ บ้างติเตียนว่าช่างไร้สาระ แต่หากข้อกล่าวอ้างในอดีตอันเนิ่นนานทำให้ปัจจุบันต้องหวาดผวา คุณอาจจะอยากทำความรู้จักกับวังเกเลียพานเดวาสุเตอโรวาหรือบาบาวันก้าขึ้นมาก็ได้ คืนนั้นท้องฟ้าไร้ดวงดาว ลมพัดแรงเกินกว่าที่จะเป็นลมธรรมดา บ้านไม้เล็กๆหลังหนึ่งในชนบทของบัลแกเรีย มีเพียงแสงตะเกียงลิบหรี่ ไร้เสียงนกร้องราวกับกลัวบางสิ่งที่กำลังจะเข้ามา เด็กหญิงวานก้าในวัย 12 ปีกำลังวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่ง ทันใดนั้น พายุลูกหนึ่งหมุนพัดกรรโชกอย่างไร้คำเตือน ลมหอบตัวเธอขึ้นเวียงไปไกล เมื่อชาวบ้านมาพบเธออีกครั้ง ดวงตาของวานก้าก็ถูกปิดด้วยทรายและเลือด ก่อนจะมืดสนิทไปตลอดชีวิต แม่ หนูได้ยินเสียง พวกเขากำลังกระซิบอยู่ที่ข้างหู วานก้าบอกผู้เป็นแม่ในเงามืดของห้องนอน ใต้ต้นไม้นั้นมีบางอย่างฝังอยู่ เขาอยากให้เรารู้ เมื่อขุดดูมันคือกระดูกมนุษย์ ชาวบ้านสันนิษฐานกันว่าเป็นกระดูกของคนชราในหมู่บ้านที่เคยหายตัวไปอย่างลึกลับ แม่ของวานก้าขนลุกชูชันสูงพอๆกับที่รู้สึกอัศจรรย์ในตัวลูกสาว เรื่องราวของวานก้าถูกแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ด้วยเพราะหมู่บ้านบัลแกเรียไม่ได้กว้างขวางนัก ชาวบ้านไม่เพียงแต่ตกตะลึง แต่พวกเขาเริ่มวิ่งตามหาวานก้าด้วยคำถามมากมาย ของชิ้นนี้หายไปไหน คนรักที่หายไปในช่วงสงครามเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า กระทั่งว่าวิญญาณของผู้ตายมีอะไรอยากจะบอกไหม แล้วเธอก็ดันตอบมันได้เสียด้วย ยุคสมัยนั้นความตาย ศาสนา และความเชื่อคือเรื่องใกล้ตัวมาก ทำให้ชาวบ้านเปรียบวานก้าเป็นดั่งปาฏิหาริย์ที่มีชีวิต วานก้าไม่ได้เรียนวิชาไสยศาสตร์ เธอไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นหมอดูหรือผู้วิเศษ ไร้ลูกแก้วคริสตัล เครื่องรางของขลัง หรือกองไพ่ แต่ทุกครั้งที่เธอเอ่ยวาจามันช่างศักดิ์สิทธิ์ และแม่นยำเกินอธิบาย สิ่งนี้เองเป็นนิยามของคำว่า ญาณ หรือในภาษาโบราณเรียกกันว่า เสียงแห่งจิต ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาหาเธอนับไม่ถ้วน แม้บางคนจะต้องเดินทางข้ามภูเขาก็ตาม พวกเขาเริ่มถ่ายรูปของวานก้าผู้วิเศษ ชื่อเสียงที่ลือเล่าอ้างไปไกลไม่เพียงแต่เข้าหูของสื่อมวลชน แต่ลีโอนิด เบรสเนฟ ผู้นำของบัลแกเรียก็เช่นกัน หนึ่งในคำพยากรณ์ของเธอได้บอกว่า ทุกอย่างจะละลายเหมือนน้ำแข็ง เหลือไว้เพียงเกียรติยศของวลาดิมีร์และรัสเซีย คำพยากรณ์นี้ถูกตีความถึงความขัดแย้งในยุโรปตะวันออกที่กำลังดำเนินอยู่ระหว่างรัสเซียและยูเครน อีกหนึ่งคำพยากรณ์ของเธอได้บอกว่า ภัยจากฝั่งเหนือที่ไม่มีใครมองเห็น แต่มันจะเผาแผ่นดินและทำให้ผู้คนล้มป่วย คำพยากรณ์นี้ถูกตีความว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เชอร์โนบิล ในปี 1986 ในยุคโซเวียต วานก้าเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง รัฐบาลบัลแกเรียเริ่มส่งเจ้าหน้าที่และหน่วยข่าวกรอง และนักวิจัยทางจิตวิทยาไปสอบสวนและศึกษาเธอ วานก้าไม่ได้อยู่ในฐานะหมอดูธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นบุคคลที่ถูกเรียกว่า ทรัพยากรลับทางจิตวิญญาณแห่งชาติ ทั้งวานก้าเองก็ไม่เคยเรียกเงินจากผู้ที่มาหาเลยสักครั้ง เธอยังคงใช้ชีวิตแบบสมถะในบ้านไม้ ณ หมู่บ้านพีทริสดังเดิมจนเข้าสู่วัยชรา และนั่นยิ่งทำให้ผู้คนซึ่งศรัทธา กระทั่งเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านมในปี 1996 ก่อนย่างเข้าสู่ 85 ปี ชื่อของวานก้าไม่ได้อวสานไปตามอายุขัย บันทึกเอกสารหลายร้อยหน้าที่ส่งถึงวานก้าจากประเทศต่างๆ ถูกเก็บไว้ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติของบัลแกเรีย บ้านที่เธออาศัยกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เปิดให้เข้าชม และยังเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอยู่เนืองๆทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้น ฉันมองเห็นโลกไปถึงปี 5079 หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย หนึ่งในคำพยากรณ์ของวานก้าก่อนเสียชีวิตลง และแม้เธอจะจากไปแล้ว แต่ความคิดของเธอก็ยังคงอยู่ มันสะท้อนผ่านกาลเวลาและความเชื่อที่ผู้คนยังคงยึดติดกับเรื่องเหนือธรรมชาติ แม้ว่า AI จะเข้ามากุมโลกไว้ จากวันแรกของคำทำนายที่ดูจะน่าเหลือเชื่อ แต่ต้องบอกเลยว่า ในวันนี้มันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ หรือหากเรื่องของวานก้าจะฟังดูเป็นนิทานปรัมปราสนุกๆสักเรื่อง ผู้เขียนก็อดไม่ได้ที่จะให้ชื่อมันว่า บาบาวันก้า ผู้เอ่ยเสียงแทนความมืดมิด อย่างไรก็ตาม AI หรือปัญญาประดิษฐ์เป็นเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าอย่างมาก สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายกิจกรรม อย่างไรก็ตาม AI ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขึ้นอยู่กับว่าจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไร ในอีกไม่เกิน 5 ปีข้างหน้านี้ AI จะมีความฉลาดมากกว่ามนุษย์ สามารถทำทุกอย่างที่มนุษย์ทำได้ AI ในรูปของหุ่นยนต์จะเข้ามาทำงานแทนมนุษย์ในลักษณะงานที่ต้องทำซ้ำ สามารถทำงานได้ใน 24 ชั่วโมงโดยไม่บ่น ไม่มีอารมณ์ ทำได้ตลอดเวลา ทำให้ผลผลิตต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปมนุษย์ก็ไม่ต้องทำงาน สามารถใช้ชีวิตอิสระมากขึ้น ไม่ต้องอยู่ในที่ทำงานแคบๆอีกต่อไป แต่ AI ก็มีข้อเสียเช่นกัน การปฏิวัติ AI อาจทำให้หลายคนต้องสูญเสียงานและต้องปรับตัวเรียนรู้ใหม่ การพึ่งพา AI มากเกินไปอาจทำให้เกิดความเสี่ยงเรื่องการรั่วไหลของข้อมูล และการตัดสินใจที่ผิดพลาด และการนำ AI มาใช้เสริมความเชื่อ อาจนำไปสู่ปัญหาทางจริยธรรมได้ AI ที่ยังไม่ฉลาดมาก อาจทำให้เกิดผลกระทบเชิงลบได้ หากเชื่อมต่อกับระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญโดยไม่ระมัดระวัง และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ